ที่สนามหน้าบ้านยุโรปทรงหรูสองชั้นงามตา ถูกจัดตกแต่งเต็มไปด้วยดอกไม้สด ที่สื่อถึงความรักของเจ้าของงาน บริษัท รับจัดงานแต่ง ดูแลตกแต่ง ทั่วบริเวณตัวบ้าน ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เดิมทีเจ้าภาพต้องการจัดงานเล็กๆแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว คนรู้จักกับทั้งสองครอบครัว ก็มาแสดงความยินดีกับคู่สมรสมากมายกว่าที่คิด ทำให้งานเล็กๆเปลี่ยนเป็นงานใหญ่ จนต้องเสริมโต๊ะอีกหลายชุด ส่วนห้องหอถูกตกแต่งด้วยต้นบอนสีหลากหลายพันธุ์ แซมด้วยดอกกุหลาบสีขาว ทุกมุมถูกจัดเข้ากันได้อย่างลงตัว คู่สมรสอยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาว เปิดไหล่กว้าง ระบายลูกไม้ เสริมส่งให้ชุดสวย ดูงามตา ทั้งสองสาว สวยราวกับนางฟ้าก็ไม่ปาน ดวงตาคู่งามของหมอสาว มองคู่สมรสไม่ยอมลดละไปทางไหน ความงามในการสวมใส่ชุดเจ้าสาวของหญิงคนรัก ทำให้เธอตกตะลึงแทบทันทีที่ได้เห็น ไม่บ่อยนักที่เธอจะได้เห็นเครื่องหน้าของคนที่ยืนอยู่ข้างๆ ได้รับการแตะแต้มไปด้วยเครื่องสำอาง ได้อย่างลงตัวอย่างนี้ หนูออน สวยจังเลยค่ะ หมอรู้สึกดีจังเลยนะคะ ที่ได้เมียสวยมากขนาดนี้นะคะ และตอนนี้หมอก็อยากจะไล่แขกกลับให้หมดตอนนี้เลยจริงๆค่ะ ให้ตายสิหนูออน ทำไมคนเยอะจังเลยล่ะคะ กระซิบบอกคนที่แต่งชุดเจ้าสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ด้วยน้ำเสียงที่ออกจะเครียดนิดๆ กนกออนเห็นแววตาวับวาวของหญิงคนรัก ก็บิดเนื้อต้นแขนเนียนนุ่มเบาๆ นิสัยไม่ดีเลยนะคะ คุณหมอปอน พวกเขาอุตส่าห์มาอวยพรให้เราทั้งคู่นะคะ ก็หมอไม่อยากได้แล้วนี่คะ แต่หมออยากได้หนูออนมากกว่านะคะ หมอสาวออดอ้อน พร้อมกันนั้นก็เอียงแก้มงาม ไปจุ๊บแก้มนวลที่แตะแต้มไปด้วยเครื่องสำอางบางๆ แต่สวยหมดจดกว่าทุกวันที่เคยพบเห็น หวานไปหรือเปล่าครับ คุณหมอปอน เสียงนุ่ม เอ่ยแซวเจ้าของงานของผู้อำนวยการ ดังขึ้นอยู่ข้างหลังของหมอสาว ยินดีด้วยนะคะคุณหมอปอน คุณหมอและเจ้าสาวสวยมากเลยนะครับ ดวงตาคู่โคมทอประกายแสงแห่งความอบอุ่นออกไปอย่างหวังยินดี นลิศลายิ้มร่าออกมาอย่างเต็มหน้า เมื่อรับรู้การมาของใครบางคน ขอบคุณนะคะท่าน ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานแต่งของปอนนะคะ <laughs> ไม่ได้สิ งานดีๆอย่างนี้ ผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับ ทันใดนั้น ดวงตาคู่งามของหมอสาว ก็เหลือบไปมองคนหน้าสวยที่ยืนคล้องแขนคนที่เธอทักทายอยู่เมื่อครู่ ซึ่งขณะนี้เจ้าหล่อนทำหน้าเจือนเจือนบอกบุญไม่รับ เครื่องสำอางยี่ห้อหรูก็ไม่ได้ช่วยให้ใบหน้างามเศร้าหม่นลดน้อยลงไปเลย สวัสดีค่ะมน ปอนขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับปอนในวันนี้นะคะ เอ่ยประโยคขอบคุณออกไป ด้วยซาบซึ้งในหัวใจ ที่อีกคนยอมรับ กลับความจริงที่ว่าเธอมีคนของหัวใจแล้ว นลิศลายอมรับว่าไม่ค่อยชอบที่อีกคน พยายามอย่างมากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ ให้กลับไปเป็นคนที่รักกันอีกครั้ง แต่หมอสาวก็รู้ดีว่า เธอชัดเจนกับสถานะที่มีให้อดีตคนรัก อยู่พอสมควร และเธอก็บอกตัวเองได้แล้วว่า เธอไม่สามารถให้มากกว่าคำว่าเพื่อนได้จริงๆ มนทนีมองภาพตรงหน้าอย่างเสียใจ หัวใจดวงน้อยเจ็บแปลบ รับไม่ได้กับภาพตรงหน้ายิ่งนัก ด้วยเธออยากจะเปลี่ยน คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นให้เป็นเธอเสียเอง ที่สวมชุดสีขาวยืนข้างๆอดีตคนรัก คิดแล้ว ก็เหมือนมีก้อนแข็งๆเคลื่อนขึ้นมาจุกที่หน้าอก หายใจแทบไม่ออกเมื่อรับรู้ได้ดีว่า คนคนนั้นไม่ใช่เธอเสียแล้ว มนทนีเธอรู้ว่าที่ผ่านมา เธอเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยก็ว่าได้ ทำอะไรตามใจตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ คนอื่นที่อยู่รอบกายห้ามคิดต่างจากที่เธอคิด นิสัยส่วนตัวอีกข้อหนึ่งก็คือ เธอไม่สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบอะไร คิดแต่เพียงว่าเธอสะดวกแบบนี้เป็นพอ ในกรณีที่เธอเคยนอกใจอดีตคนรัก ที่กำลังยิ้มร่าอยู่อย่างมีความสุข ยืนอยู่ตรงหน้าเธอขณะนี้ แรกๆ เธอรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก คนที่เธอเลือกมีสัมพันธ์ด้วยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ น่าสนใจกว่าคนรักของหัวใจของเธอขณะนั้น มีอะไรให้ค้นหาตื่นเต้นท้าทาย รู้สึกภูมิใจที่ได้แอบทำอะไร และไม่มีใครจับได้ คงจะแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เลิก แต่สุดท้าย เธอก็ปล่อยให้ตัวเองเกาะติดกับความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆ จนแล้วจนรอด สิ่งที่เธอปกปิด มันก็โดนเปิด เพราะเธอลืมไปว่า ความลับมันไม่มีในโลก อยู่ที่ว่าจะรู้ช้าหรือรู้เร็วก็เท่านั้น และมนทนีรู้เลยว่ามันไม่คุ้มเลยกับที่เธอสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้พังไปกับความรู้สึกชั่ววูบ บวกกับความตื่นเต้นเร้าใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราว จนส่งผลให้เธอต้องสูญเสียหญิงที่เคยรักไปอย่างไม่มีวันได้หวนกลับมาอีกแล้ว นายแพทย์กฤษก้มมองหน้าลูกสาวด้วยความห่วงใย เมื่อเขารับรู้ได้ว่ามือบางที่เกาะแขนเขาอยู่เย็นเยือกมากแค่ไหน มือหนายกขึ้นบีบมือนุ่มเบาๆ ด้วยอยากส่งถ่ายความรู้สึกรักความเข้าใจให้ผ่านสัมผัสนั้นอย่างใส่ใจ มนทนีเงยหน้าขึ้น มองหน้าบุพการีอย่างหวังขอบคุณ สำหรับกำลังใจที่เธอได้รับการถ่ายทอดจากสัมผัสนั้นของบิดา หมอปอนครับ ผมขอให้คุณหมอมีความสุขมากๆนะครับ ความรักก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ต้นรักจะได้งอกงามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่ะท่าน ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำ นลิศลายกมือพนมขึ้น ก้มศีรษะจรดปลายนิ้วอย่างนอบน้อม กนกออนก็ทำตามอย่างรู้งาน หมอสาวรู้เลยว่า การที่เรามีน้ำอยู่หนึ่งแก้ว แล้ววันหนึ่ง น้ำในแก้วของเธอ โดนใครบางคนทำหก และคนคนนั้นที่เคยเป็นคนของหัวใจ ก็ยังพยายามเอาผ้าซับน้ำที่หก แล้วบีบมันกลับลงไปในแก้วดังเดิม นลิศลารู้ว่าต่อให้พยายามซับน้ำจนหมด ยังไงน้ำในแก้ว มันก็เหลือน้อยกว่าเดิมอยู่ดี ถึงแม้นต่อให้น้ำกลับมาอยู่ในแก้วดังเดิม ยังไงเธอก็จำได้ว่า น้ำในแก้วนี้มันเคยโดนทำหกไปแล้ว เฉกเช่นความรู้สึก ที่เธอเคยมีกับอดีตหญิงคนรัก ที่มันถูกทำให้หกหายไปจากหัวใจนานแล้ว ถึงแม้นอีกคนจะพยายามกลับมาเติมเต็มอีกครั้งมากแค่ไหน สุดท้ายมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดี ได้เวลาเข้าห้องหอแล้วจ้า เสียงแหวแวดของเดชณรงค์หรือเดซี่เพื่อนรักของกนกออนดังมาแต่ไกล เพื่อเตือนให้เจ้าของงานรู้ขั้นตอนกำหนดของฤกษ์ยาม โดยไม่ต้องบอกซ้ำ หมอสาว รีบขอตัวปลีกตัวออกจากแขกเหรื่อ พาตัวเจ้าสาวเดินไปอย่างรวดเร็ว ยังผลให้แขกในงานหัวเราะเบาๆ กับความใจร้อนของหมอสาว น่าเกลียดจริงๆค่ะ คุณหมอปอน ไม่อายแขกเหรื่อหรอกเหรอคะ ที่รีบเดินขนาดนี้นะคะ ตำหนิอีกคนออกไปอย่างหวังให้ได้คิด เดี๋ยวค่อยชดเชยให้พวกเขาแล้วกันนะคะ บอกพางกุมมือ พาเจ้าสาวเดินเข้าไปในห้องหอ ซึ่งมีพ่อแม่ของเธอและคุณป้า พร้อมพี่สาวของหญิงคนรักรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งสองนั่งพับเพียบ แล้วก้มลงกราบขอพร หญิงชายสูงวัยมองหน้าบุตรสาวอย่างรักใคร่ มืออุ่นลูบหัวของบุตรสาวอย่างถนอม พ่อกับแม่ขอให้หนูปอนมีความสุขมากๆนะลูก แล้วก็มีความสุขในชีวิตของการแต่งงาน คำอวยพรถูกกล่าวให้ทั้งคู่อย่างต่อเนื่อง คำทุกประโยคล้วนถูกส่งถ่ายออกมาจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความยินดี กว่าจะครบทุกคนก็ทำเอากนกออนเหน็บกินจนได้ เมื่ออวยพรเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดก็ทยอยออกจากห้องไป แก ฉันขอให้แกมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองนะ มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว ก็อย่าลืมฉันล่ะ จีบปากจีบคอกระซิบบอกเพื่อนรักยังหวังหยอกเย้า อุ้ยยายออนยายหนูออน หนีบฉันทำไมน่ะ ฉันเจ็บนะ ยกมือขึ้นลูบแขนที่ถูกหนีบ เพื่อหวังให้หายเจ็บ ต้องโดนเสียบ้างล่ะ ดูพูดออกมาแต่ละคำ ดวงตาคู่งามเขียวปัด มองหน้าเพื่อนรักอย่างนึกตำหนิ โอเค โอเค งั้นออกไปก่อนแล้วกันนะ แกจะได้เข้าหอกับคุณหมอเธอน่ะ เดี๋ยวจะเลยฤกษ์งามยามดีเสียก่อน อย่าหักโหมนะแก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไปฮันนีมูนไม่ไหว เดซี่ เดี๋ยวเหอะ ก่อนที่สงครามย่อยๆจะเกิด เดชณรงค์ก็ลุกขึ้นยืน ด้วยเขาพอใจเป็นอย่างมากที่ทำให้เพื่อนรัก มีใบหน้าที่แดงซ่านออกมาอย่างนึกอาย กับประโยคที่เขาพูดแซวเพื่อนรักออกไป นลิศลาเดินไปส่งแขกคนสุดท้าย พอเขาก้าวผ่านพ้นประตู หมอสาวก็รีบปิดประตูลงก่อนอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับส่งรอยยิ้มพลายหวานให้หญิงคนรักอย่างหวังเอาใจ หนูออน จ๋า กนกออนขานรับเสียงแผ่ว หากแต่หวานนักในความรู้สึกของหมอสาว เราแต่งงานกันแล้วนะคะ และหมอก็มีเมียอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ หนูออนชอบตำแหน่งเมียที่ได้รับจากหมอไหมคะ คำถามของหมอสาวสร้างความวาบหวาม บนผิวแก้ม ของคนที่ถูกถามยิ่งนัก ใบหน้างาม เอ็นเอียง เปิดทาง เมื่อหญิงคนรัก ซุกไซลงมาที่ลำคอละหง ปากอุ่น เม้มงับ เนื้ออ่อนเบาๆ พร้อมกันนั้น ก็ลากริมฝีปากอุ่นไปที่ติ่งหูเล็กๆ โอ้ย คุณหมอปอน กนกออนสะดุ้งเฮือก เมื่อปากร้อน ขบติ่งหูเล็กเบาๆ จนชวนให้ซ่านเสียว ร่างงาม สะดุ้งโหยง เปล่งเสียงหวานแผ่ว เรียกอีกคนยังหวานหยด หมอสาวขานรับในลำคอ ขณะเลื่อนริมฝีปากอิ่มลงไปเรื่อยๆ จนถึงสวงงาม กนกออนสะดุ้งโหยงขึ้นมาอีกครั้ง จากการลุกลานของคนบนล่าง เธอเอนกายออกห่าง ด้วยความรู้สึกซ่านสยิวมากกว่าปกติ อืม หนูออน คนที่เคยได้ทุกอย่าง แต่กำลังถูกขัดใจ ทำให้คางเสียงไม่พอใจในลำคอ ออกมาอย่างขัดในอก ก่อนจะฝังใบหน้า ลงบนเนื้อนวลนุ่ม สองข้างสลับกันซ้ายขวาอย่างถนอม ฝ่ามือบางเคลื่อนไหวจากแผ่นหลัง ลงไปบีบเค้น สะโพกผายมนอย่างตั้งใจ เมื่อกนกออนถูกลุกหนักมากกว่าทุกครั้ง ล่างงามก็บิดเหลา นลิศลาทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ร่างบางของหมอสาวไม่รั้งรอต่อความต้องการของตัวเอง ริมฝีปากบางหยักลึก ก็ตะโปมจูบปากอิ่มแทบทันที กนกออน ค้างอื้ออ้าในลำคอ แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนหญิงคนรักแต่อย่างไร มีหนำซ้ำยังปลดปล่อยอารมณ์ไปตามแรงสวาท ที่แล่นพล่านไปทั่วสัมภางกายสาว อย่างหลงเพลิน จนกระทั่งในที่สุด หมอสาวก็พาเธอโรทยานขึ้นสู่วิมานฉิมพีแห่งความหฤหรรษ์หลายครั้งติดๆกัน ไม่นานทั้งสองก็ทิ้งตัวลงนอนประคองกอดกันและกันไว้ในอ้อมกอดอย่างแนบแน่น พลางหอบหายใจแรงๆออกมาอย่างเหนื่อยล้า เจ็บไหมคะ หนูออน หมอสาวถามเสียงนุ่ม จูบกลางกระหม่อมบางด้วยกริยาที่สุดแสนจะถนอม พร้อมกันนั้นก็จับปลายผมบิดเป็นเกลียว ให้ไปทัดลงที่ข้างหูเล็กๆอย่างใส่ใจ กนกออนรู้สึกเอียงอายกับการตอบสนองความต้องการของหมอสาวเมื่อครู่นี้ยังลืมอาย ยังผลทำให้กนกออนไม่กล้าสบตากับหญิงคนรักแม้แต่น้อย แต่ก็ตอบคำถามออกไปด้วยน้ำเสียงอึกอัก ถึงจะเจ็บแค่ไหน แต่หนูออนก็ชอบมากนะคะ ที่คุณหมอปอนทำอย่างเมื่อครู่นี้ คำตอบที่ได้รับทำเอาหัวใจดวงน้อยของหมอสาวแกว่งไหวแทบทันที ก่อนจะโน้มหน้าเข้าไปใกล้ จุมพิษที่แก้มหอมๆจนบูบี้หนึ่งฟอดใหญ่ พูดถูกใจอย่างนี้ หมอต้องให้รางวัลหนูออนเสียแล้วสิคะ หมอขอให้รางวัลหนูออนอีกยกนะคะ คืนนี้หมอจะจูบหนูออนไปทั้งตัวเลยค่ะ กนกออนเกยคางมน กับอกนุ่มของหญิงคนรัก คลี่ยิ้มให้ พร้อมสายหน้าไปมานิดๆ กลัวตายแหละ จมูกโด่งยื่นเข้าไปคอเคลียสองเนื้อนวลกลมกลึงอย่างหวังเอาใจ หนูออนกลัวแต่ว่า คุณหมอปอนจะหมดแรงเอาเสียก่อนนะคะ อาจจะไม่ไหวเอาได้นะคะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ หนูออนขอเตือนไว้ก่อน นลิศลาหัวเราะร่าออกมาด้วยน้ำเสียงที่สุดแสนจะสดใส สุขใจที่ได้รับคำท้าจากคนดวงหน้างามขาวผ่อง ที่กำลังฟอนเฟ้น สองเต้างามนุ่มหยุ่นของเธออยู่ขณะนี้ ปากอุ่นดูดขบเม้มสลับกันไปมาทั้งซ้ายขวา ยังผลให้อารมณ์ว่าหวามเมื่อครู่ พวยพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง